ไกด์ดวงชะตาสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังนะครับมันมีอยู่3เรื่องนะครับที่มันจะเกิดแล้วต้องแบบเรียกว่าดูแลเป็นพิเศษนะครับหรือว่ารัดกุมพิเศษครับเรื่องแรกคือเงินนะฮะเงินนะครับแล้วก็เรื่องที่2คือเรื่องของครอบครัวนะครับแล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องของแฟนนะฮะอะไรบ้างครับเดี๋ยวต้องเตือนเอาเรื่องขมๆก่อนนะเรื่องของเงินนะครับในช่วงนี้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่แบบแปลกๆค่าใช้จ่ายที่เราเรียกถูกหลอกถูกโกงนะครับเรียกว่าถ้าอะไรที่เราไม่ไว้วางใจอย่าเพิ่งเสี่ยงแล้วกันนะครับรวมไปถึงอย่าเพิ่งรีบ ควักเงินให้ไปหรือโอนเงินไปง่ายๆนะฮะนี่คือมันมีดวงถูกหลอกถูกโกงหรือว่ามีอะไรที่มันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เราต้องดูดีๆมีใบเสร็จหรือเปล่าในการซื้อของหรือว่าเราจะให้ใครกู้ยืมหรือว่าเราจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรหรือว่าซื้อข้าวของอะไรบางอย่างมันอาจจะมีการหลุดตกหล่นผิดพลาดซื้อของออนไลน์นะครับได้ของที่มันผิดสเปคอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับนี่เรื่องแรกนะเรื่องที่2ครับคือเรื่องของแฟนมีดวงทะเลาะกับแฟนนะครับก็จุกก็จิกเล็กๆน้อยๆหรือแฟนเข้าใจผิดแฟนจับผิดอะไรก็ได้นะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักเป็นพิเศษแล้วก็เรื่องครอบครัวนะฮะอะไรได้บ้างเรื่องครอบครัวนะครับมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องครอบครัวสูงเป็นพิเศษครับฟังแล้วเหมือนน่ากลัวนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่บอกเนี่ยนะฮะคุณจะแก้ได้ทันหรือคุณจะมีสติที่จะแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันได้ทันนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ดูดวงมาก่อนเราก็จะตกหลุมพราง3เรื่องนี้แล้วก็มีปัญหาได้วุ่นวายกลายเป็นสัปดาห์นี้วุ่นวายเลยแต่ถ้าเรารู้ทันแล้วก็โอเคต้องป้องกันต้องระมัดรัดกุมนะครับเป็นพิเศษและค่าใช้จ่ายก็วางแผนดีๆอะไรที่ควรใช้แล้วก็ยังไม่ควรใช้นะครับมันถึงจะรอดปลอดภัยนะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาครับคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้เป็นช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความรักที่ใกล้ชิดกับคนได้มากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใกล้ชิดมากกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเรื่องของแฟนนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้มันเป็นปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆหรือมีปัญหาอะไรต่อกันนะแล้วก็ระวังนะครับ บุคคลที่3นะครับอันนี้ต้อง save ตัวเราเองด้วยเป็นพิเศษบางทีอาจจะมาจากทางเราก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่เล่นด้วยมันก็จะหายไปแต่ถ้าเราเล่นด้วยมันก็จะแสดงตัวตนที่ใหญ่โตขึ้นมากมากขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาให้กับเราในอนาคตได้นะครับแล้วก็ต่อมาสุขภาพร่างกายนะฮะในช่วงวันนี้ สัปดาห์นี้มันเป็นเรื่องของการปวดหัว ไมเกรนขึ้นแล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับและอย่างนึงครับระวังเป็นหวัดนะครับติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับมีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีใกล้ชิดเรียกว่าดวงเสริมกันทำอะไรร่วมกันมีความสุขมากๆและฉะนั้นอยู่ใกล้ชิดลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงดีเป็นพิเศษครับรายจ่ายนะครับรายจ่ายอย่างที่บอกว่าครอบครัวค่อนข้างสูงขึ้นแต่ว่ามีรายรับที่เราพึงพอใจนะครับแต่ว่าจะโดนเลื่อนนิดๆหน่อยๆก่อนหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างก่อนที่รายรับตัวนี้จะเข้ามานะครับก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับแล้วก็ค่อยๆตามเรื่องตามเงินตามบิลอะไรด้วยนะฮะมันถึงจะสำเร็จนะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ ใครที่เรียนอยู่นะครับมุมดาวช่วงนี้มันเป็นช่วงสับสนนะฮะการเรียนจะมีปัญหาการเรียนจะจำผิดจำถูกหรือว่าความจำไม่ค่อยดีรวมไปถึงเรื่องของหงุดหงิดกับวิชาบางวิชาหรือครูบางท่านอะไรเงี้ยนะฮะก็ใจเย็นๆแล้วกันนะแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อย่างที่บอกครับระวังติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็เป็นหวัดภูมิแพ้ได้ง่ายนะครับรวมไปถึงนะครับมีดวงเรียกว่ามึนๆศีรษะนะครับมันจะหลงหลงลืมๆเป็นพิเศษหน่อยพยายามจดให้มากกว่าจำแล้วก็พยายามอย่าคิดอะไรในเวลาเดียวกันหลายๆเรื่องเดี๋ยวมันจะสลับไปสลับมามันงงนะครับนี่คือทางแก้นะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นเรื่องของ ภูมิแพ้นะครับแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นหวัดนะฮะแล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่จะมีเรื่องของคนเข้าใจผิดแล้วก็มีดวงเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามาทำให้เรามึนๆงงๆนะครับพูดคุยอะไรสลับไปสลับมานะครับวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างฉะนั้นหรือการรับปากอะไรมันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับหรือเป็นการนัดหมายมีการถูกเลื่อนนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรต้องรัดกุมแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจฉับพลันเกินและ เรียกว่าต้องมีเอกสารข้อมูลให้พร้อมก่อนการตัดสินใจด้วยนะครับสัปดาห์นี้ระวังเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะเลขมงคลครับในช่วงสัปดาห์นี้มี 4693 ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข2นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวขาวแดงเหลืองนะครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็วันที่ดีครับมีจันทร์แล้วก็วันพุธครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับในช่วงนี้มุมดาวการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับสัปดาห์นี้รัดกุมนะครับระมัดระวังเรื่องเงินนะฮะแล้วก็คำพูดวาจาของเราระวังทะเลาะแล้วก็มีดวงการทำอะไรก็ตามถ้ารัดกุมมันจะแก้แล้วก็ป้องกันได้และมีความคืบหน้าเน้นที่การงานหรือคนช่วยเหลือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พูดมาทั้งหมดจะมีวิธีแก้เป็นทีละเรื่องทีละเรื่องได้ท้ายที่สุดนะครับเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้แต่ว่ามันเหมือนกับเดินบนทางแบบกับดักเยอะนะครับกับระเบิดเยอะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ระมัดระวังการตัดสินใจแล้วก็พยายามทำอะไรก็ save ไว้ก่อนนะครับคิดอะไรไม่ออก save ไว้ก่อนแค่นี้เองนะฮะโอเคจบแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับในสัปดาห์นี้ครับเป็นกำลังใจเสมอมาครับสวัสดีครับ